สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้ได้นำบทความโลกในมุมมองของ Value Investor เขียนโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ในหัวข้อ ลงทุนถูกทางหรือยัง ดร.ท่านโพสต์ไว้ในช่อง Money Chat Thailand ค่ะ แน่นอนว่า ดร.ท่านต้องมีแนวทางลงทุนที่ถูกที่ถูกทางมาให้เราอย่างแน่นอน และท้ายคลิป จิมได้รวมหุ้นที่ดร.และครอบครัวถือหุ้น ถืออะไรกันบ้าง จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังค่ะ เอาละ ลงทุนถูกทางหรือยังจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ การลงทุนนั้นผมคิดว่าสำหรับคนที่เริ่มลงทุนใหม่ๆ หรือลงทุนมาไม่นานในตลาดหลักทรัพย์ใดก็ตาม เรามักจะเริ่มโดยใช้กลยุทธ์หรือวิธีการที่อาจจะไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสมกับสถานการณ์หรือภาวะการของตลาดนั้น แม้ว่าเราอาจจะใช้หลักการใหญ่ๆที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามนักลงทุนที่ดีจะต้องคอยตรวจสอบหรือประเมินว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงเพื่อให้การลงทุนได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาว และนั่นก็มักจะนำไปสู่การปรับพอร์ตขนาดใหญ่เมื่อเวลาผ่านไป การปรับพอร์ตเองก็มักจะใช้เวลาเนื่องจากว่ากว่าจะรู้ว่าพอร์ตแบบใหม่นั้นให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าก็จะต้องใช้เวลา ส่วนใหญ่ก็หลายๆเดือนหรือเป็นปีๆ จนเรามั่นใจว่านั่นคือพอร์ตที่เราจะใช้ไปอีกนานหรือตลอดไป การลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงเริ่มแรกของผมราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็เริ่มจากการลงทุนแบบไม่ค่อยมีรูปแบบ เป็นแนวเล่นหุ้นตามสถานการณ์ การใช้กลยุทธ์แบบ วี ไอ อย่างจริงจังนั้น น่าจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งนอกจากจะเปลี่ยนแนวทางเป็นเรื่องของการลงทุนแล้ว ยังเป็นการลงทุนเพื่อชีวิต คือลงทุนแบบทุ่มเทเอาจริงเอาจังด้วยเงินทั้งหมดที่มีอยู่ ใช้หลักการแบบ value investment ที่มองหุ้นเหมือนกับธุรกิจ และลงทุนระยะยาวตลอดชีวิต ที่เน้นว่าจะขาดทุนหรือเสียหายหนักไม่ได้ เพราะมันเป็นชีวิตของเรา และนั่นก็คือภาพใหญ่ เวลาต่อมากลยุทธ์การลงทุนแบบ วี ไอ ที่ซื้อหรือลงทุนในหุ้นแทบทุกรูปแบบ คือไม่ได้สนใจว่าธุรกิจเป็นแบบไหน เช่น เป็นโภคภัณฑ์ล้วนๆ หรือเป็นหุ้นที่เล่นตามเหตุการณ์พิเศษ เช่น เป็นบริษัทส่งออกที่กำลังได้เปรียบทางด้านค่าเงินบาทที่อ่อนตัวอย่างรวดเร็ว หรือเป็นหุ้นสินค้าผู้บริโภคที่มียี่ห้อ ก็เริ่มเปลี่ยนไป พอร์ตเริ่มเปลี่ยนไปเป็นการถือหุ้น super stock เพียงไม่เกิน หกถึงเจ็ด ตัวที่มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต และนั่นก็คือสิ่งที่ผมทำจนถึงทุกวันนี้ การเริ่มต้นลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อนของผมเองก็มีวิวัฒนาการคล้ายๆกัน นั่นก็คือแม้ว่าจะใช้หลักการ วี ไอ ตั้งแต่แรก แต่วิธีการก็ไม่ได้เหมือนในตลาดหุ้นไทยเลย เอาแค่จำนวนหุ้นก็ถือเป็นกว่าร้อยตัวเข้าไปแล้ว ซึ่งผลลัพธ์ของการลงทุนที่ได้ก็คือต้องบอกว่าน่าผิดหวัง และผลระยะยาวก็คงจะไปไม่ได้ หุ้นติดหล่มมาหลายปีก่อนที่ผมจะเริ่มปรับพอร์ตครั้งใหญ่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ ถึงแม้ว่าจะยังมีหุ้นกว่าร้อยตัวอยู่ แต่หุ้นแนว super stock และหุ้นปลอดภัยราคาถูกเพียงประมาณสัก แปดถึงเก้า ตัว กลับมีมูลค่าถึงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโดยรวม และผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ก็โดดเด่นในช่วงประมาณปีครึ่งที่ผ่านมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามโตขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแทบจะเรียกว่าดีที่สุดในโลกนั้น หุ้นที่ใหญ่ที่สุด สี่ ตัวของผมที่ผมคิดว่าเป็นหุ้น super stock ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วง เจ็ด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในขณะที่ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามให้ผลตอบแทนติดลบถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้น สี่ ตัวดังกล่าวกลับให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นบวกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่หุ้นกลุ่ม Defensive โดยเฉพาะที่ทำเกี่ยวกับสาธารณูปโภค โดยเฉพาะผู้ผลิตไฟฟ้าที่มีราคาค่อนข้างถูกอีก สี่ ตัวที่มีขนาดใหญ่รองๆมา ของพอร์ตก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวกเฉลี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ และนั่นทำให้พอร์ตหุ้นเวียดนามโดยรวมที่รวมถึงหุ้นอีกกว่าร้อยตัวยังไม่ติดลบ ทั้งๆที่ตลาดหุ้นเวียดนามตกลงมาหนักมาก ที่สำคัญยิ่งกว่าผลงานทางด้านของราคาหุ้นก็คือ ผลประกอบการของบริษัทหรือหุ้นทั้ง แปด ตัวก็คือกำไรของเกือบทุกบริษัทต่างก็เติบโตโดดเด่นตามราคาหุ้น ไม่มีหุ้นตัวไหนมีราคาผิดธรรมชาติ ค่า พี อี ของหุ้นสมเหตุสมผลไม่เกิน สามสิบ เท่า แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เท่าเศษๆ แต่ก็มีบางตัวโดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม Defensive ที่มีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่า และปันผลค่อนข้างดีที่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และนั่นจึงทำให้พวกมันไม่ได้ตกลงมารุนแรงในยามที่ตลาดหุ้นผันผวนหนัก ผมเองคิดว่าอนาคตหลังจากนี้ที่ภาวะเศรษฐกิจโลกปรับตัวดีขึ้นแล้ว หุ้นพวกนี้จะปรับตัวขึ้นได้รวดเร็ว เพราะมันไม่แพงและยังเติบโตดี แน่นอนว่าผลตอบแทนจากพอร์ตใหม่เพิ่งจะแสดงออกมาเพียงปีครึ่งหรือ สอง ปี ยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันจะคล้ายๆกับพอร์ต super stock ในตลาดหุ้นไทยย้อนหลังไปกว่า สิบ ปีที่แล้ว ที่ทำให้ วี ไอ ไทยจำนวนมากเนี่ยร่ำรวยจากการลงทุนไปเลย เพราะสามารถสร้างผลตอบแทนต่อเนื่องในระดับหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีติดต่อกันยาวนาน โดยที่เหตุผลก็คือหุ้นที่เป็น วี ไอ มีการเติบโตของกำไรสูงบวกกับการปรับค่า พี อี ของหุ้นที่เพิ่มขึ้นไปมาก จนบางตัวสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบ เท่าหรือมากกว่านั้น เนื่องจากนักลงทุนที่มุ่งมั่นทั้งประเทศแทบจะเรียกตัวเองว่าเป็น วี ไอ และไล่ล่าหาหุ้นที่มีการเติบโตสุดยอด และดันราคาของหุ้นให้สูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น ในขณะที่ในตลาดหุ้นเวียดนามนั้น ยังแทบจะไม่มี วี ไอ ที่จะเข้ามาลงทุนหรือเล่นหุ้น วี ไอ ดังนั้นหุ้น Super Stock ในสายตาของผม หรือ วี ไอ ของไทย ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนต่างชาติสนใจ แต่หุ้นวิ่งช้า และนักลงทุนส่วนบุคคลของเวียดนามที่เน้นการเก็งกำไรไม่ชอบ ซึ่งเราก็คงต้องดูกันต่อไปว่า อีกอาจจะประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า นักลงทุนเวียดนามจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนักลงทุนไทยในอดีตไหม ถ้าเป็นหุ้น Super Stock ในวันนี้ก็อาจจะเติบโตไปได้อีกมาก ถ้าเราถือไว้ยาวนานก็อาจจะรวยไปเลย แต่ถ้าไม่เป็นอย่างน้อยเราก็คิดว่าเราก็ควรจะได้ผลตอบแทนไม่น่าจะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แบบทบต้น สิ่งที่ผมรู้สึกดีในการถือหุ้นเหล่านั้นจริงๆก็คือ มันน่าจะเป็นหุ้นที่มีความปลอดภัยสูง และเราสามารถลงทุนในปริมาณที่มากได้อย่างสบายใจ ดังนั้นผมจึงคิดว่านี่คือพอร์ตที่ผมจะถือยาว และไม่เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอีกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ปี สิ่งที่ผมอาจจะทำบ้างก็คือการปรับพอร์ตในรายละเอียด นั่นก็คือหุ้นอีกกว่าร้อยตัวผมจะทำอย่างไรกับมัน ในขั้นนี้ผมก็มักจะขายออกไปบ้างเมื่อมีโอกาส แล้วใช้เงินนั้นซื้อหุ้นแนว Super Stock แทน อย่างไรก็ตามในขณะที่ไม่ได้ทำอะไร ประโยชน์ของมันก็มีอยู่นั่นคือ มันยังจ่ายปันผลค่อนข้างดีมากกับผมทุกปี นอกจากนั้นหุ้นบางตัวนั้นเนื่องจากตัวเล็กมาก มันจึงโตได้เป็นหลายๆเด้ง หรือหลายๆเท่าในเวลาไม่กี่ปี บางตัวเป็นสิบเด้ง ซึ่งก็ทำให้มันสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี โดยเฉพาะในยามที่ตลาดหุ้นมีการเก็งกำไรสูง อย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มันให้ผลตอบแทนดีกว่าหุ้น Super Stock ด้วยซ้ำ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อลงทุนถูกทางหรือยังของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ แล้วท่านฟังจนจบแล้ว บอกกันหน่อยว่าลงทุนถูกที่ถูกทางหรือยังนะ ก็จิมได้รวมหุ้นที่ดร.และครอบครัวถือหุ้นเนี่ย เอามาเล่าให้กับทุกท่านฟัง ซึ่งส่วนใหญ่ที่รวบรวมมาคือหุ้นที่มีการอัปเดตนะคะ จากทาง Settrade จิมเอามาจาก Settrade ล่ะ คือถ้าดร.ท่านถือมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันจะชื่อเนี่ยรายชื่อจะปรากฏใน รายชื่อผู้ถือหุ้นใช่ไหมคะ ท่านหนึ่งในสิบนะ แต่ว่าถ้าท่านถือน้อยกว่านั้นเนี่ย จิมก็ไม่สามารถมีข้อมูลตรงนั้นได้ ดังนั้นจิมเอามาเฉพาะที่ท่านถือ ติดอันดับหนึ่งในสิบของ ผู้ถือหุ้นละกันนะคะ อัปเดตล่าสุดนั่นก็คือมีหุ้นของ Q House นะคะ แล้วก็หุ้น East Water นะคะ ส่วนหุ้น ที แคป บี เอ เอฟ Medco เอ็ม ซี นะคะ Mac Group นั่นเอง ที แคป บี ซี พี บางจากนะคะ แล้วก็ บี ซี พี จี ไอ อาร์ ซี ซี พี โอ เอ๊ะ จิมก็ไม่เห็นนะคะว่าติดอันดับหนึ่งในสิบ ดังนั้นเนี่ยก็อนุมานได้ว่าดร.ท่านอาจจะมีการถือสัดส่วนลดลงหรือว่ามีการขายทิ้งไปด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จิมได้คุยกับดร.นั้นท่านก็บอกอยู่แล้วนะคะ ท่านออกตัวเลยว่าท่านก็จะมีการปรับพอร์ตการลงทุนของท่านนั่นแหละ เพื่อที่จะนำเงินบางส่วนเนี่ยเอาไปซื้อหุ้นที่ดีแล้วก็กินปันผล อีกส่วนหนึ่งจะไปลงทุนในเวียดนามหรือว่าไปลงทุนในตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้นว่าอย่างนั้นเลยค่ะ สุดท้ายนี้จิมก็ขอ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับจิมเนาะ จะอยู่กันไปอย่างนี้ยาวนานเลยค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ